เอาอย่างนี้อยากดูตัวอย่างแบบว่าฉากหวานๆเบาๆกันตรงนี้ไหม เตรียมไว้ที่ว่าเราจะจิกอะไรได้บ้าง เดี๋ยวจะให้นะคะคุณอาทิตย์กับคุณนีนี่นะคะเขาจีบกันให้เราดู ดีไหมคะดีไหม เอาสักนิดหนึ่งโชว์ความหวานสำหรับซีนที่เราได้ประทับใจ เอาไหมเอาไหมเอาปรบมือให้หน่อยค่ะเอาเชียร์หน่อย
โอเคครับ เสียงทะเล
กำลังเตรียมบทกันค่ะ
ได้ เดี๋ยว คุณจะเอาซีนที่ทะเล
แล้วจะยังไงอะเล่นไปเองซีนเดินไปแล้วอ่ะป้าแจ๋วเป็นทะเล
เดินไปแล้วอ่ะ
ค่ะ
เราเล่นครับเราเล่น
ขอบคุณครับ โอเค ก็ คิว
งั้น
อันนี้ไม่มีพวกพี่นะพี่เป็นก้อนหิน อะไร
คิวก็มีว่าแบบว่า
ตรวจไงตรวจ
ในตรงนี้ก็คือเดินไปเดินชายหาดด้วยกัน
อ่ะ
งั้นเราเดินกันเลยไหมคะ
เดินเลยเดินเลย
เดินมาเลยจ้ะไม่มีสึนามิแน่ มาเลยจ้ะ ทำไมหาดสั้นอย่างนี้
อันนี้จำลองว่าเหมือนห่างกันประมาณ100 เมตรแล้วค่อยๆเดินเข้าไป ค่อยๆเข้าไปใกล้ขึ้นอีกใกล้ขึ้นอีกนิดนึง
เดี๋ยวพี่บอกบทให้
อ่า
พี่ที่หยุดเดินทำไมครับ
สลับนี่สลับกันแล้ว
อ่าวันนี้นะคะขอเดินแล้วก็หันใหม่
โอเคโอเค
ทำไมเขาถึงหยุดเดิน
นี่คิดอยู่
พี่อาทิตย์หยุดเดินทำไมอะคะ
แดดมันร้อนเหรอครับ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเหรอคะ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเหรอคะใช่ใช่
เหนื่อยแล้วคะสงสัยแดดจะแรงเกินไป
อ่ะ อ่า
ต้องเป็นครั้งสุดท้ายก็จะต้องพูดคำนี้ค่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
โอเคค่ะงั้น ขออีกทีครั้งสุดท้ายค่ะ อ้าวพี่อาทิตย์ทำไมถึงหยุดเดินล่ะคะ แดดร้อนเกินไปเหรอคะ
ถึงจะแดดร้อนแดดเปรี้ยง ฟ้าฝนกระหน่ำยังไงเนี่ย พี่ก็ไม่เหนื่อยหรอก
งั้นก็ ลมแรงไปเหรอคะ
ไม่ใช่หรอกครับ
ถ้าไม่เหนื่อยแล้วหยุดทำไมล่ะคะ
คือ
ถ้าไม่เหนื่อยแล้วหยุดทำไมล่ะคะ
หยุดทำไมล่ะครับน้องมี คือพี่เนี่ย พี่ทนอยู่กับเธอต่อไปไม่ไหวแล้วเนี่ย มาอยู่กับพี่นะน้องมี
พี่อาทิตย์
แต่งงานกับพี่นะน้องลี
ไปเถอะค่ะ โอ
อ่ะ
้
ของจริงจะเป็นยังไงไม่รู้แต่ว่าไปดูกันดีกว่าอันนี้แบบ
น่ารัก เป็นตัวอย่างเนาะ
เป็น เป็นตัวอย่างเป็นตัวอย่าง
นิดๆหน่อยๆนะคะ
น่ารักอ่ะน่ารัก
เป็นยังไงบ้างถูกใจไหมจ๊ะ
ขอบคุณครับ
น้องบอกว่าหวานดีแต่ว่าแออัดไป